อ่วมช็อตด้วยปืนไฟฟ้าพ่นด้วยสเปรย์พริกไทย ขณะที่ Patrick Newbern Jr. กำลังอยู่ในรถที่จอดอยู่ในลานจอดรถของร้าน Lucky ในรัฐอาร์คันซอ เจ้าหน้าที่สวมกล้องบอดี้แคมได้เข้าไปขอดูบัตรประชาชนของเขา ไม่กี่วินาทีต่อมา เจ้าหน้าที่บอกให้เขาออกจากรถมาหา เพราะว่าจะเขียนใบสั่งฐานเปิดเพลงดังให้กับเขา แต่แพทริกกลับพยายามจะขับรถหนี เจ้าหน้าที่อีกคนก็ได้พยายามหยุดไม่ให้เขาออกจากลานจอดรถได้ เมื่อเจ้าหน้าที่คนแรกเดินทางมาถึงก็บอกให้แพทริกออกมาจากรถเดี๋ยวนี้
Bro, I'm about to get out the car. Hey, look, I got metal in me. You better not. All right. Get out. Look, hey, my bracelet, bro. All right. Hey, hold on, man. Hey, nigga, hey. Nigga, y'all better.
ตำรวจสองนายได้ใช้กำลังเปิดประตูรถของแพทริกก่อนจะดึงเขาออกมา และช็อตเขาด้วยปืนไฟฟ้า เจ้าหน้าที่คนแรกยังตามมาฉีดสเปรย์พริกไทยใส่หน้าเขาอีก ฝูงชนรวมตัวขึ้นโวยวายการกระทำของตำรวจ แพทริกถูกจับข้อหาทำเสียงดังเกินกำหนดของเมือง หลบหนีโดยใช้ยานพาหนะและขัดขืนการจับกุม หลังเหตุการณ์แพทริกได้โพสต์วิดีโอยาว 30 นาทีจากกล้องบอดี้แคมบน Facebook แต่โพสต์ของแพทริกได้รับปฏิกิริยาโต้ตอบต่างกัน บางคนสนับสนุนความพยายามของเขา แอมเบอร์ ไมลส์เขียนว่า นี่มันเกินไปนะ เจ้าหน้าที่น่าจะรู้ดีกว่าการปฏิบัติกับเขาแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับสิทธิมนุษยชนเนี่ย ในขณะที่เคลวิน กันบีเขียนว่า บ้าไปละ เปิดเพลงเบาลงหน่อยก็จะไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย คุณผู้ฟังล่ะคะ คิดว่าตำรวจทำเกินไป หรือว่าแพทริกเรื่องมากเอง อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ